สวัสดีครับเรามาไลฟ์ กันในช่วง เย็นๆเนี่ยนะครับเกือบ 6 โมงเย็นแล้ว 17:47 น.ของวันอังคาร ที่ 16 เมษายน 2567 นะครับ เรามาคุยกันเรื่อง มาตรการให้ต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย เนี่ยผมจั่วหัวไว้บอกว่า อย่าขายชาติขายแผ่นดินขายคอนโด ให้ต่างชาตินะโดยไม่มีมาตรการป้องกัน เพียงแค่หวังเงินเข้ากระเป๋าตัวเองเนี่ยครับ เพื่อประโยชน์ตัวเองอย่างนี้ไม่สมควรนะครับ <coughs> ผมก็ค้านเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับ ผมอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์ แต่คัดค้านเรื่องนี้มาโดยตลอดผมเชื่อว่าคนไทยที่เป็นนักพัฒนาที่ดินทั้งหลายนี่ก็ ไม่ใช่ว่าจะเห็นด้วยกันทุกคนนะครับ นะเพราะว่าการที่เรา หวังจะขายชาติขายแผ่นดิน ขายผ้าเอาหน้ารอดหรือแก้ผ้าเอาหน้ารอดนี่ มันไม่ช่วยเรารอดหรอกครับ มันไม่ใช่มาตรการที่ยั่งยืน และเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ผมมั่นใจได้ในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์โดยตรงเนี่ยนะครับ แล้วก็ในฐานะที่เคยเป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลังของประเทศไทยเราด้วย นะในโครงการตั้งศูนย์ข้อมูลนี่ผมเป็นหนึ่งในหมอตำแย ตั้งศูนย์ข้อมูลธนาคารอาคารสงเคราะห์ เป็นที่ปรึกษาของกระทรวงการคลังเวียดนามนะในการ จัดทำรถแมพ การประเมินค่าทรัพย์สินในประเทศเวียดนามนะครับ เป็นที่ปรึกษากระทรวงการคลัง ของ ประเทศอินโดนีเซียนะ ไปเที่ยวสอนบรรยายใน จาการ์ตาสุราบายามาคาซาอะไรต่อไม่อะไรเนี่ยครับแต่เพื่อ ปรับปรุงมาตรฐานเรื่องของการประเมินค่าทรัพย์สินในประเทศอินโดนีเซียนะครับ ที่ กัมพูเชียนะก็ไปเหมือนกันนะครับ หรือว่าที่พม่าอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นผมเห็นอสังหาริมทรัพย์มาจากทั่วโลก เลยรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ยังเคยไป รับจ้างรัฐบาลยูกันดานะ อยู่ตั้ง2 อาทิตย์กว่าเนี่ยครับเพื่อที่จะ ดูเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะ ให้ความรู้ นะกับทางท้องถิ่นเทศบาล นะในการที่เราจะจัดเก็บภาษีเรื่องประเมินค่าทรัพย์สินอย่างไรบ้าง นะหรือรวมทั้งอื่นๆนะครับผมเป็น กรรมการของสมาคม สหพันธ์อสังหาริมทรัพย์สากล FIABCI นะแล้วก็เป็นประธานในประเทศไทยด้วยนะก็เลยรู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกครับ มั่นใจว่าการที่รัฐบาลเราจะขายทรัพย์ขายที่ดินต่างชาติให้ต่างชาติเนี่ยนะครับ เป็นมาตรการที่ไม่สอดคล้องความเป็นจริงอย่างแน่นอนนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็ขายได้นะครับแต่ว่าต้องมีมาตรการป้องกันบางอย่าง ไม่ใช่ว่าขายทรงเดชนะครับ ยกตัวอย่างประเทศจีนนะครับ ประเทศจีนเนี่ย ต่างชาติจะซื้อคอนโดได้นี่ต้องเป็นผู้ที่เป็น คนที่ทำงานที่นั่นนะครับอาจจะเป็น permanent residence หรือว่าเป็น คนที่ทำงานอยู่ประจำที่นั่นนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเป็นอีแร้งลงจิกกิน <coughs> นะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่นั่นเพื่อเก็งกำไรไม่ได้นะครับ ต้องเป็นคนที่อยู่ที่นั่นนะอาจจะเป็น permanent resident หรือว่ามาทำงานชั่วคราวยังไงก็ตามเนี่ยต้องมี หลักแหล่งอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็มาซื้อคอนโดนะครับ ซื้อได้แค่70ปีครับ แม้แต่คนจีนเองก็อยู่ด้วยแค่70ปี ไม่ใช่ว่าจะซื้ออยู่ได้ชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับ แต่คนจีน มาซื้อคอนโดเมืองไทยนี่ถ้าคอนโดไม่พังซะก่อนนี่ถือว่าอยู่ได้ชั่วกาลประวัติศาสตร์เลยนะ เพราะว่าเราไม่มีว่าหยุดได้เท่าไหร่นะอยู่ได้กี่ปีไม่มีนะครับ นี่เราเสียเปรียบคนจีนนะ เพราะในนัยยะหนึ่งเนี่ยเรา รักคนจีนมากกว่าสีจิ้นผิงรักคนจีนซะอีกนะเพราะสีจิ้นผิงให้คนจีนซื้อคอนโดอยู่ได้แค่70ปีแม้จะเป็นคนท้องถิ่นนะครับ ชาวบ้านที่นั่นเองแต่เราให้คนจีนที่นี่มาซื้อคอนโดที่นี่ได้ชั่วกาลประวัติศาสตร์เลย อย่างนี้ใช้ได้ไหมนะครับ หรืออย่างที่ประเทศไต้หวันนะเขากำหนดเลยนะครับ คนจีนเนี่ยหรือว่าคนต่างชาติเนี่ยครับจะไปซื้อ บ้านหรือคอนโดอยู่ที่ ไต้หวันได้ครับ แต่ปีนึงอยู่ได้ไม่เกิน4 เดือนนะเดี๋ยวอยู่นานๆเดี๋ยวรากงอกครับ เดี๋ยวมาก่อการดีก่อการร้ายโดยเฉพาะ จีนแผ่นดินใหญ่จะส่งคนมาซื้อคอนโดซื้อบ้านในจีนไต้หวันเดี๋ยวมันมาซ่องสุมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มาตรการที่ประเทศอื่นก็มีบ้านเราไม่มีนะครับ ถ้าเราให้ต่างชาติมาซื้อคอนโดอย่างเสรีนี่ก็เท่ากับเรา ขายชาติแล้วล่ะครับ ชัดไหมครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างมาเลเซียเนี่ยต่างชาติจะซื้อคอนโดได้ครับซื้อบ้านได้มีโปรแกรม My Malaysia Malaysia My Second Home นะ Malaysia My Second Home นะก็คือให้ประเทศมาเลเซียเป็นเหมือนกับบ้านหลังที่สองของชาวต่างชาติเนี่ยครับ ต่างชาติซื้อได้แต่เขากำหนดก็มีการกำหนดราคานะครับว่า ซื้อได้เนี่ยไม่ในราคาที่ไม่ต่ำกว่าเท่านั้นเท่านี้เช่น ถ้าอยู่ในใจกลางกรุงกัวลาลัมเปอร์เนี่ยอย่างน้อยต้อง2 ล้านเหรียญ2 ล้านริงกิตของเขาเนี่ย1ริงกิตก็ประมาณสัก8 บาทนะครับ2 ล้านริงกิตก็ประมาณ 15-16 ล้านบาทเนี่ยครับ ราคาต่ำกว่านั้นห้ามซื้อ ถ้าจะใช้ในเมืองอื่นไกลๆอาจจะได้นะต่ำกว่านั้น นะเช่น 7-8 ล้านยังพอได้แต่ถ้าเกิดจะซื้อราคาไหนก็ได้นี่ไม่ได้นะครับ แต่เมืองไทยเราไม่มีนะครับต่างชาติมาซื้อนี่ซื้อได้ทุกระดับราคา ถูกๆก็ซื้อได้แพงๆก็ซื้อได้ มาซื้อเก็งกำไรปล่อยเช่าคนไทยต่อก็ได้ ถ้าไม่เช่าให้คนไทยก็ปล่อยเช่าให้เขมรต่อก็ได้อีกนะ อย่างนี้นี่ แย่เลยครับอินโดนีเซียก็มีกำหนดนะครับอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่า10 ล้านเราๆนั้นนะ แต่เมืองไทยเราไม่กำหนดครับ อย่างนี้ ขายชาติไหมครับ เนี่ยเราต้องเรียนรู้จากเมืองนอก แต่พวกที่ อยู่ บ้านนอกเนี่ยนะแบบประเทศอื่นเนี่ยครับเขาอาจจะไม่ค่อยได้เรียนรู้นะจาก แต่ว่าเมืองไทยเราเนี่ยเราบางทีอาจจะไม่ค่อยได้เรียนรู้จากประเทศอื่นเนี่ยครับเท่าที่ควร เนี่ยประเทศมาเลเซียสิงคโปร์ อินโดนีเซียไต้หวัน นะจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ อย่างสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกเลยนะต่างชาติจะมาซื้อคอนโดได้ครับ ไม่ได้มีถิ่นที่พำนักอยู่ที่สิงคโปร์ก็ซื้อได้ครับขอให้มาซื้อเถอะ แต่ เขาไม่กำหนดราคาขั้นต่ำนะครับเพราะว่าราคาคอนโดที่นั่นนี่ยูนิตหนึ่ง20 กว่า30 ล้านนะครับ นะไม่ใช่ถูกๆนะคุณมีปัญญามาซื้อก็มาได้เลยนะแต่ที่เมืองไทยเรานี่ล้าน2 ล้าน3 ล้าน4 ล้าน5 ล้านมีหมดนะ อันนี้เขาคัดเกรดโดยตรงอยู่แล้วเพราะว่าของที่สิงคโปร์นี่ราคาคอนโดก็แพงครับ แต่มีมาตรการเด็ดครับที่สิงคโปร์เขาบอกเลยครับต่างชาติจะมาซื้อคอนโดที่นู่นเนี่ย จะต้องจ่ายภาษีซื้อ 60% เช่นคอนโดที่สิงคโปร์ราคา30 ล้านบาทไทยนะครับ30 ล้านบาท จะต้องเสียภาษี18 ล้านครับดังนั้นเราต้องเตรียมเงินไป48 ล้าน30 ล้านให้กับเจ้าของบ้าน ชาวสิงคโปร์ อีก18 ล้านให้กับรัฐบาลสิงคโปร์ไปพัฒนาประเทศครับ บ้านเราไม่มีอย่างนี้ อย่างนี้แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปพัฒนาประเทศนะครับ เราอ้างว่าให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เมืองไทยเราจะได้เงินมาพัฒนาประเทศไม่ได้สักบาทเลยเหรอครับ ขายชาติไหมครับขายครับ ขายชัวร์ๆเลยนะ อยู่ดีๆมาได้ทรัพย์สินไปโดยไม่ได้ภาษีสักบาท ฮ่องกงก็กลับเก็บเหมือนกันนะครับฮ่องกงเก็บ 30% เมื่อก่อนสิงคโปร์ก็เก็บ 30% ครับ นี้ขึ้นเป็น 60% ละ ฮ่องกงนี่ต่างชาติจะซื้อคอนโดที่นั่นที่ต้องเสียภาษี 30% เช่นราคาคอนโดที่ฮ่องกงเนี่ยจะย่อมเยาวกว่านิดหน่อยนะเช่นสัก20 ล้าน 20 ล้านก็ต้องเสียภาษี6 ล้านครับ 30% ของ20 ล้านคือ6 ล้าน เสียเพื่ออะไรก็จะได้มาเอาเงินไปพัฒนาท้องถิ่นของ ฮ่องกงเนี่ยใช่ไหมครับบ้านเราก็ไม่เก็บ ถ้าเราให้ต่างชาติซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยเราต้องเก็บภาษีซื้อครับ บางคนบอกเอ้าถ้าเก็บภาษีซื้อมันก็ไม่มาสิเอ้า ที่ฮ่องกงสิงคโปร์เก็บภาษีซื้อมันยังมาวิ่งกันมาซื้อกันไม่หยุดไม่หย่อน แต่ถ้าเขาไม่มาซื้อก็แสดงบ้านเราไม่ดี เขาก็ไม่มาซื้อก็ธรรมดา แต่เราควรจะเก็บเพื่อว่าเราจะได้เงินมาพัฒนาประเทศ คน ทั่วๆไปที่อยากจะมาอยู่เมืองไทยเราก็มีต่างชาติเนี่ยครับ เขาเสียภาษีถูกต้องเนี่ยไม่ต้องเสียใต้โต๊ะใดๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาคงยินดีจะจ่าย อันต่อมา ในออสเตรเลียครับเขาก็ให้ต่างชาติไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เขาไม่กำหนดราคาขั้นต่ำเพราะราคาบ้านก็แพงอยู่แล้วนะครับหลังหนึ่งสมมติประมาณ30 ล้านบาท แต่ก็กำหนดอย่างหนึ่งว่า คนซื้อบ้านในออสเตรเลียเนี่ยนะครับ จะต้องซื้อแต่บ้านมือหนึ่งเท่านั้นนะ ห้ามซื้อบ้านมือสอง เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดซื้อบ้านมือสองได้เนี่ยนะ เดี๋ยวมันก็มาแย่ง คนออสเตรเลียซื้อบ้านหมดเลย นะครับ มันก็เลยห้ามให้ซื้อได้แต่มือหนึ่งเพราะมือหนึ่งเพิ่งสร้างมาใหม่ใช่ไหมครับยังไม่มีใครเป็นเจ้าของเอาซื้ออยากจะซื้อซื้อไป ดังนั้นถ้าเราซื้อบ้านมือหนึ่งไปเรียบร้อยแล้ววันหลังเราจะขาย เราต้องขายให้ชาวออสเตรเลียหรือออสเตรเลียนเท่านั้นนะครับเราจะขายกันเองไม่ได้นะครับผมซื้อจาก นักพัฒนาที่ดินไทยสักคนหนึ่งอย่างเช่นศุภาลัยไปพัฒนาที่ออสเตรเลีย ผมซื้อได้เลยครับ รัฐบาลออสเตรเลียไม่ว่าแต่ว่า ผมจะต้องเมื่อไรก็ที่จะขายเนี่ยผมต้องขายชาวออสเตรเลียนเท่านั้นผมจะขายกันเองไม่ได้นะ ถ้ามันจับได้ทำไงครับ นะถ้ารัฐบาลออสเตรเลียจับได้ปรับ3 ล้านบาทครับ3 ล้านบาทก็ไม่เยอะนะถ้าเทียบกับราคาบ้านนะครับ แต่ นอกจากปรับ3 ล้านบาทแล้วเนี่ยยังต้องติดคุกอีก3 ปี ไม่มีการแบบว่าออกมานอนโรงพยาบาลด้วยนะครับ <laughs> แซวเล่นนะครับ ไม่มีอย่างนั้นนะครับ ดังนั้น ถ้าคุณขืนคุณกล้า ฝ่าฝืนกฎหมายที่ออสเตรเลียนี่ หนัก ดังนั้นก็ไม่เคยมีใครกล้านะครับไม่มีใครกล้า จบไป แต่เมืองไทยเรา อย่าว่าอย่างนั้นนี้นะแม้แต่สวมบัตรประชาชนจากคนต่างชาติมาเป็นคนไทยยังเคยทำได้ไปแล้วมีข่าวอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ อย่างนี้ต่อไปบ้านเมืองเราจะเป็นอาณานิคมของต่างชาติหรือเปล่ายังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ น่าสงสารประเทศชาติเราเหลือเกิน ว่าอนาคตอนางอบ้านเราจะเป็นยังไงกันแน่นะครับ นี่คือสิ่งที่น่าห่วงใย มีคน ค่าจ่ายบัตรทางด่วนแล้วก็ปรากฏว่า มีปัญหานะครับ แย่เลยผมเลยต้องถอยมาอีกเลนหนึ่งแทน สงสัยว่าไม่พร้อมนะ เรียบร้อยนะครับ <laughs> นะมีปัญหาอย่างนี้บ่อยๆนะครับ <laughs> อ่ะต่อนะครับนะที่ออสเตรเลียเป็นอย่างนั้นที่นิวซีแลนด์นะครับเขาบอกว่าไม่ต้อนรับต่างชาติมาซื้อแล้ว นะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่เขาเข้าใจกันอ่ะมันไม่ได้กระตุ้นเลย นะ ประชากรและอย่างหนึ่งประชากรที่ออสเตรเลียที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันอยู่แค่ 4-5 ล้านคน นะถึงแม้มีแกะอยู่80 ล้านตัวเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรได้นะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดต่างชาติมาแห่มาซื้อบ้านในนิวซีแลนด์เนี่ยนะครับก็คงไม่เหลือนะ ดังนั้น เขาห้ามต่างชาติไปซื้อครับ แคนาดาก็เหมือนกันที่บริติชโคลัมเบียเมื่อก่อนนี่เขาต่างชาติไปซื้อกันกระหึ่มเดี๋ยวนี้ก็บอก no thanks นะไม่เอามันไม่ช่วยกระตุ้นและหลายประเทศนะในยุโรปเนี่ยเริ่มแล้วนะครับเริ่มไม่ให้ต่างชาติไปซื้ออสังหาริมทรัพย์แล้ว เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจดังที่เราเข้าใจผิดๆนะครับ ไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจดังที่เราเข้าใจผิดๆเลยเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่อยากจะขายทรัพย์ให้ต่างชาติ จะได้ยกภูเขาจากอก จะได้เงิน จะได้ขายชาติเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อาหารมาดูประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่มีข้อห้ามครับ ราคาขั้นต่ำไม่มีเพราะราคามันแพงอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยก็ประมาณ 15-20 ล้านบาทนะครับบ้านหลังหนึ่งในอเมริกานะครับ แต่เขามีอะไรครับ เขามี ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะ ทุกๆปีเนี่ยต้องเสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ อย่างเช่น เสี่ยชัชชาตินะท่าน ผู้ว่า ราชการกทมเนี่ยท่านชัชชาติเนี่ยครับ มีบ้านอยู่ที่ อเมริกานะ ซื้อไว้ให้ลูกตอนเรียนหนังสือ ตอนนี้ราคา70ล้านบาทถ้าจะขายนะ ก็ได้กำไรใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้70ล้านบาทเนี่ยถ้ายังถืออยู่นะต้องเสียภาษีปีละประมาณ 1% บางรัฐนี่ 2% เลยนะ 1% 70ล้านบาทเนี่ยต้องเสียภาษี 700,000 ครับทุกปีเลยนะไทยเราแทบไม่เสียเลย นะ นี่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ แล้ว บ้านเรานี่เสียภาษีเหมือนกันนะครับแต่ต้อง50ล้านบาทขึ้นไปตามราคาประเมินราชการมันคงเป็นเงินประมาณ150ล้านก็คือไม่เก็บละว่างั้นเถอะ ต่างชาติมาซื้อบ้านในเมืองไทยเรา70ล้านนี่ราคาประเมินราชการแค่30ล้านไม่ต้องเสียภาษี แต่ถ้าเราไปอยู่อเมริกาต้องเสียภาษี70ล้านใช่ไหมครับ แถมนะครับ ยังมีอีก นะถ้าเสี่ยชัชชาติเนี่ยขายตอนซื้อมา30ตอนนี้70ได้กำไร40ล้านได้40ล้านต้องมาเสียภาษี 20% ครับ 20% ของเงินกำไร40ล้านก็คือ8ล้านบาท ต้องเอาเข้าหลวง นะคุณได้กำไรจากการถือครองบ้านไว้เนี่ยต้องแบ่งมาให้พัฒนาประเทศอเมริกาบ้าง เมืองไทยเราเก็บไหมครับ ไม่เก็บครับแทบไม่เก็บเลย มีภาษีมูลค่าแต่ราคาเพิ่มขึ้นบ้างแต่นิดเดียวเก็บตามราคาประเมินราชการต่างหาก อย่างนี้ ใช้ไม่ได้ครับ นะแต่ให้ต่างชาติมาซื้ออสังหาริมทรัพย์เมืองไทยนี่ยิ้มเลยครับโอ้โหเท่ากับว่ามาอยู่ฟรี นะครับ ภาษีที่เดสิ่งปลูกสร้างก็แทบไม่เสียอะไรเลย นะ ถ้าเสียล้านละ200 บาท นั่งแท็กซี่ภูเก็ตไป <laughs> เสียภาษียังอาจจะแพงกว่า200 บาทเลย นะ ล้านละ200นะครับ ยิ่งกว่านั้นภาษีมรดกบ้านเราก็แทบไม่เก็บนะ ถ้าเราไปซื้อสกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโด หมู่บ้านนิเซโกะเมืองนิเซโกะเนี่ยครับ ที่เขาเล่นสกีกันนะผมไปเล่นสกีก็เหมือนกัน สมมติว่าทรัพย์สินนั้นราคา300 ล้านนะเป็นมรดกยกให้ลูกผม300 ล้านนี่ เขาบอกว่าต้องเสียภาษีเยอะเลยอะ อย่างเช่น มูลค่าที่เกินกว่า150 ล้านเนี่ยต้องเสียภาษี 55% ดังนั้น150 ล้านที่เกินจาก150 ล้านแรกเนี่ยนะครับต้องเสียภาษี 55% ก็คือครึ่งต่อครึ่งอ่ะเกินครึ่งด้วยโดนปล้นอ่ะ นะถ้าเราถูกคนในหน้าต่างชาติแนะนำให้เราไปซื้อบ้านในอังกฤษอเมริกา ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับซื้อไปแล้วเนี่ยถ้ากลายเป็นมรดกเนี่ยนะครับ แย่เลยนะครับต้องเสียภาษีมรดกหนัก บ้านเราแทบไม่เก็บครับ ดังนั้นถ้าเราให้ต่างชาติมาซื้อส่งเดชเนี่ยอย่างที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยครับ ก็เท่ากับว่าเรา ยกประเทศให้มันโดยเฉพาะ อย่างที่บอกเนี่ยแม้แต่มันสวมบัตรประชาชนคนไทยมันยังทำมาแล้วนะจะทำยังไงล่ะครับเนี่ยแย่ไหม เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันคิดนะครับอย่าให้ ใครมาขายชาติเราเด็ดขาด ผมก็ค้านมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สมัยรัฐบาลชวน นะ รัฐบาลทักษิณ รัฐบาล ยิ่งลักษณ์รัฐบาล ประยุทธ์นะครับนะรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยผมก็คัดค้านเรื่องนี้มาโดยตลอด ไม่ได้มีความแค้นค้างแค้นเคืองหรือไม่พอใจกันส่วนตัวนะครับผมมองว่านี่เป็นการขายชาตินี่ปรักจากประสบการณ์นั่นเอกโอของผมเองเลยนะครับเพราะว่าผมเป็นที่ปรึกษาหลายประเทศยังทำให้งานให้องค์การสหประชาชาติ นะ UN หลายหน่วยงานเลยอ่ะ World Bank ก็เคยนะดังนั้นผมรอบรู้แน่นอนเรื่องอสังหาริมทรัพย์ นะ มากันทั้งกระทรวง นะ มีปลัดมาเลย มีอธิบดีไม่ดีมาเลย นะยกลูกน้องผอ.มาด้วย ผมเถียงอยู่คนเดียว ชนะแน่นอน <laughs> ถ้าแพ้นะครับ ยินดีกราบแทบเท้าเลยนะถ้าเหตุผลผมไม่จริงไม่ดีจริงเนี่ยนะยินดีกราบแทบเท้าเลย นะ นี่ผมท้ามาไม่ใช่ท้ารัฐบาลนี้นะครับนะแล้วผมก็ท้ามาทุกรัฐบาลที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าอย่าไปทำการขายชาติเด็ดขาด นะไม่ดี นะเราคงจะมีมาตรการที่ดีกว่าที่จะขายชาติง่ายๆทั่วๆไปแบบนี้นะครับ อ่ะพอดีเดินทาง ใกล้ถึงบ้านแล้วนะ ก็คงต้องขออนุญาตร่ำลาไปก่อนนะครับนะเมื่อกี้ไปออกอากาศโทรทัศน์มา ก็เลย ระหว่างทางกลับบ้านก็เลยได้มีโอกาสโทรคุยกันนะครับ ได้มีโอกาสไลฟ์วันนี้นะเผื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องอสังหาริมทรัพย์อย่าลืมนะ ถ้าเป็นเรื่องที่ การขายชาติขายแผ่นดินอย่างนี้เนี่ยนะครับผมยอมไม่ได้นะ ยินดี ซอยกับทุกคนที่เกี่ยวข้องนะ ยกมาทั้งกระทรวง ยกมาทั้งกรม ยกมาทั้งสำนัก ผมคนเดียว เพราะผมรู้จริงนะครับอันนี้ไม่ได้คุยยกหางเลยนะครับ <laughs> ที่ปรึกษากระทรวงการคลังหลายประเทศ ที่ปรึกษาองค์การระหว่างประเทศ ILO FAO นะ ESCAP UN Habitat World Bank ทำมาหลายที่แล้วนะ รู้เรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ดีกว่าใครๆแน่นอนเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับนานาชาติเนี่ย คุณจะมาขายชาติให้ผมเห็นเนี่ยผมไม่ยอมครับ อันนี้สู้กันด้วยเหตุผลนะครับไม่ได้ใช้กำลัง นะครับ อ่ะก็คงต้องร่ำลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงขอให้ช่วยเราช่วยกันรักษา ผืนแผ่นดินไทยเราอย่าให้ใครมาขายไปเด็ดขาด นะเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยชาติเรานะ บางคนเห็นไหมครับพวกโรงงานทั้งหลายเนี่ยนะมันก็รับแต่พวก เขมรไปทำงานพม่าบ้างอะไรไม่ได้รับคนไทยทำงานนะครับ <laughs> โดยเฉพาะโรงงานใน EC อะไรทั้งหลายเนี่ยครับนะกลายเป็นอย่างนั้นไปนะ ต่างชาติมาหวังว่าจะเป็นคนใช้ยังเป็นไม่ได้เลยครับก็อาจจะรับคนใช้พม่าแทนซวยไปไหมครับนี้นะ อ่ะก็ขออนุญาตล่ำลาเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์ขอให้ประเทศชาติประชาชนและประชาธิปไตยจงเจริญ สวัสดีครับ